แทนแทนแทนวันนี้ครับทุกคนวันนี้มาเอามาโชว์นะพัดลมไอเย็นเนี่ยเพิ่งซื้อมาใช้งานได้สองอาทิตย์แล้วล่ะ aconatic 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 ครับ <laughs> แหมมีลิ้นพันนิดนึงครับเย็นสบายครับรุ่นนี้ ถ้าหน้าร้อนนะครับก็ควรจะมีนะทุกบ้าน เย็นสบายราคาไม่แพงครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าไปซื้อในห้างนะบิ๊กซี อันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee อ่ะ ใส่โค้ดลด เหลือ สองพันห้าร้อย เอง แหมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้าเดือนอีกต่างหากของผมจัดสิครับตกเดือนละห้าร้อยกว่าบาท
Wow.
เอามาใช้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยผ่อนผ่อนที่หลังผ่อนกับ Shopee นะ ผมชอบนะครับสีมันมันขาวดีอ่ะมันมันมินิมอลมากเลยอ่ะแล้วมันเล็กมันเคลื่อนย้ายได้สะดวก <laughs> แต่ของผมมันไม่ขาวนะมันมันออกดำๆคล้ำๆนะเพราะใช้มาสองอาทิตย์แล้ว ใช้เย็นดีครับลม อืมก็เหมือนพัดลมไอเย็นทั่วไปแต่ผมชอบตรงนี้มันมันหมุนได้มันกระจายลมได้ดีมากเลยอะ ถามว่ามันก็ถ้าถามว่า สู้พวกไอ้ Master Cool ได้ไหมก็ คงสู้ไม่ได้ครับ แต่มันก็เย็นดีแล้วเท่านี้เพราะว่า Master Cool นะมันที่ผมใช้อะ มันเป็นรังผึ้งใหญ่เนาะ มันมีสามด้านเลยอันนี้มัน เป็นรังผึ้งแค่ด้านเดียวนะครับด้านหลังแต่ผมชอบตรงนี้มันดูดมันดูดลมไปด้วยข้างๆอ่ะ ทั้งสองด้านเนี่ย แค่นี้ก็เย็นสบายนะครับเอออีกอย่างหนึ่งคือ ตัวนี้ผมใช้ดูนะเหมือนมัน มันเป็นรังผึ้งด้านเดียวนะข้างหลังอ่ะ ทีนี้มันไม่มันไม่เหนียวอะครับ มันไม่รู้สึกว่ามันมีไอน้ำออกมามันเหมือนมันดูดแต่ความเย็นเฉยๆเนาะ สบายครับ น่าจะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเปิดในห้องนอนได้หรือเปล่าแต่ว่ามันก็มีโหมดมันมาให้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดก่อนนะอันนี้ปรับ ปรับชั่วโมงได้เก้าชั่วโมงนะครับ นั่นก็มีโหมดอะไรอ่ะ มีมีโหมดธรรมชาติแล้วก็มีโหมดกลางคืนนะ ถ้าเอาไปนอนกลางคืนนะผมว่า ไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะมันเหมือนมีแต่ไอเย็นจริงๆอ่ะ แต่ก็ ไม่ควรนะ <laughs> เพราะว่ามันอาจจะมีความชื้นอยู่เนาะ กลางวันก็มันก็ได้ครับแต่ ก็ลองดูครับมันมีโหมดนี้มาให้ถ้าใครอยากซื้อมาใช้กลางคืนนะ ก็อาจจะได้อยู่ ปรับได้สามระดับนะครับ อันนี้แรงสุดเลยอย่างเย็นนะครับเย็นสบายไม่เย็น เย็นเวอร์นะแต่ว่าเย็นแบบเย็นสบายครับเย็นกับพัดลม เปิดปิด แล้วก็มีปิดไฟนะเวลาแสบตากลางคืน กลับมาเปิดเนี่ย ปิดน้ำก็ได้ ถ้าวันหนึ่งรังผึ้งมันเสียนะครับ ก็ไม่ รังผึ้งใหญ่เล็กมันก็ไม่แพงเท่าตัวใหญ่เนาะ หรือไม่ก็ถ้ามันพังแล้วเราไม่ต้องใส่ก็ได้ เปิดพัดลมเอาเป็นพัดลมก็ได้ สวยๆครับ เคลื่อนย้ายง่าย สีมินิมอลมากเลย ผมชอบตรงนี้ ครับผม มีแค่นี้นะครับ อยากมาเล่าให้ฟัง ถ้าใครสนใจก็ไปหาดูได้ใน Shopee นะ สองพันเก้า ยังไม่รวมโค้ดนะ ถ้ามี ถ้าคนเก็บ coin ได้เลยนะ คนซื้อเป็นเก็บ coin เนี่ย สองพันสาม สองพันสี่ น่าจะมีให้เห็นครับ ในไอช่วงเทศกาล เลขเบิ้ล หรือช่วงกลางเดือนนะ ท้ายเดือน ลองดูครับ สวยเป็นตัวเลือกสำหรับหน้าร้อน สำหรับวันนี้ มาแนะนำแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ